สวัสดีครับ ผมสุรีนะครับ คนเอาถ่านบ้านนามนฮีนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมได้ ทำการปรับที่นะครับ ที่นา นะฮะ ลงอีกประมาณ หนึ่งฟุตนะครับ หนึ่งฟุต นะ เนื้อที่ประมาณ 3 งานนะครับ ก็ ก่อคันดินให้สูงขึ้นก็ประมาณหนึ่งเมตร นะก็กะว่าจะ ลงข้าวข้าวดอนะครับ แล้วก็จะ ทดลองเลี้ยงปลาในนาข้าวด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งแบ่งเป็นล็อกเล็กๆได้สามล็อกนะครับ เดิมตรงนี้จะเป็น สวนกล้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นดินลูกรังเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ กล้วยซึ่งใช้ พันธุ์ปากช่องห้าสิบ นะฮะ ต้นแม่พันธุ์มันเนี่ยเครือหนึ่งก็ตกประมาณ เจ็ดแปด หวีนะครับ แต่พอมาอยู่ที่ผมเนี่ยปรากฏว่า อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยลูกแบบเนี้ย นะได้ สองสาม หวี นะ ก็ไม่ประสบ ความสำเร็จนะครับ ต้นนี้ดูดีหน่อยนะครับ น่าจะได้ประมาณ หกเจ็ด หวีเนี่ยนะฮะ ครับก็เลยจะเปลี่ยนมา เป็นนาแล้วก็เลี้ยงปลานิลในนี้ด้วยนะครับ โดยการที่จะ ไดน้ำขึ้นให้เต็มนี้เลย นะก็น่าจะลึกประมาณหนึ่งเมตรนะก็คิดว่า น่าจะพอสำหรับการเลี้ยงปลาแล้วก็ ทำนาไปด้วย ครับนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ในการที่รถไถมาไถก็คือ เป็นรถไถของตาชวน นะ คนในหมู่บ้านเรานี่แหละบ้านนามนฮีนนะครับ ค่าจ้างที่ตกลงกันก็คือ หกพัน บาท นะ ตรงนี้จะแบ่งเป็นเป็นสองงานนะครับ แล้วก็อีก ล็อกหนึ่งก็คือที่เห็นที่หญ้าเขียวๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นล็อกยาวลงไปเลย นะจากต้นจิกสองต้นนะจนไปถึงต้นจิกใหญ่ข้างล่างนะนะครับ ก็เดี๋ยว คืบหน้ายังไงจะ มาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการ ติดตามรับชมจนจบครับ ขอบคุณมากแล้วพบกัน คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ